Hollywood Game Night Thailand
มาถึงเกมสุดท้ายในการตัดสินของ Hollywood Game Night Thailand แล้วครับ อันนี้ใครชนะเกมนี้นะก็เข้าสู่รอบแจ็คพอตแน่นอน แต่ก่อนที่ไปถึงตรงนั้นครับ เราต้องพูดถึงเรื่องละคร1ใน100ที่เรตติ้งกำลังดีมากๆในช่อง 3 ของเรานะของคุณมีน
ครับผม
แฟนคลับตอบรับมาเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้
ดีครับ
ดีเลยใช่ไหม
ดูชุดพี่ย่ากันมันเลย
ดูกันมันเลย
ครับผม
นะฮะ
ถ่ายไปทั้งหมด100 กว่าชุดของผมกับของพี่ย่าเนี่ย
100 กว่าชุดเลยเหรอ
ตัดเดย์110 กว่าเดย์แต่เปลี่ยนชุดกันยังไงไม่รู้
เปลี่ยนชุดกันแหลกลานเลยครับใช้เวลานานเหมือนกันนะ
ก็คือเป็นชื่อละคร
อ๋อก็คือ
1 ใน 100
1 ใน 100คือชุด
พี่เบิร์ดร้องเพลงนี้
ร้อยยังไง
ไม่ใช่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 
ร้อยยังไง
1 ใน 100ใช่ปะใช่พี่เบิร์ดร้อง
ใช่ใช่
อ่ะโอ้แล้วคุณเจอนักแสดงระดับเทพๆทั้งนั้นเลยมีนบรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้าง
มันครับมัน
มันมาก
คือทุกคนน่ะรักตัวละครมากเลย
ครับ
แล้วก็เราคุยกันว่าเราก็ต้องแบบ ดูแลตัวละครเราเราก็ต้องแบบสู้กับตัวละครเราไปให้แบบที่สุดพี่ต่อพี่ย่าผมหลิงหลิง
อ่ะ ต้อง ครับ
พี่กิ๊กคือแบบทุกคนแบบใส่กันเต็มที่มาก
โอ้โหใส่เต็มมากเลยนะเท่าที่ดูมาแต่ละคนที่ลงมานะในออนไลน์ของเขานะแล้วคุณอยากจะฝากอะไรให้คุณผู้ชมทางบ้านติดตามวันเวลาไหนบ้างครับ
1 ใน 100ครับพุธพฤหัส สองทุ่มครึ่งครับผมฝากดูด้วยครับทางช่อง 3ครับ
ขอบคุณมากครับคุณมีนครับไปดูกันเลยนะครับละครสนุกมากนะฮะมาถึงตรงนี้ข้อละ5คะแนนครับอีเมโลดี้
เยอะอะข้อละ5ก็เยอะเลย
ไอ้ข้อได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ ทีมที่มีคะแนนนำเล่นก่อนครับทีมของคุณพาขวัญจะได้เล่นก่อนนะครับคนแรกที่จะเบิกฤกษ์ขึ้นมาร้องเพลงตรงนี้คุณอยากจะให้ใครเป็นคนนำทีมของคุณ
ร้องเพลงผิดคีย์
รู้ไหม
ขอโทษไอ้มาร์ทเนี่ยระหว่างที่พี่วิลลี่พูดมันพูดผมเก่งมากเพลงนี้ผมเก่งมาก
จริงเหรอ
แต่มันร้องยังไม่ถูกคีย์เลย
อันนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้องไงมันเมโลดี้
ก็ต้องรู้คีย์ไง
ไม่จำเป็น
จำเป็นดิ
ไม่จำเป็นสำหรับเพลงนี้
เอาหน่อยขอเพลงหนึ่ง
1 ใน 100ไปครับขึ้น1 ใน 100
อีอีอี
ดีดีดี
เนี่ย
พี่พูดได้คำเดียวเลยพาขวัญ และ <laughs> หัวหน้าทีมเลือกเลยครับ
พี่มาหนูขอโทษแต่ว่าหนูขอเลือกพี่เฟย
ไม่เป็นไรเอาเฟยก่อนเลยได้
ได้
เดี๋ยวเขาตอบได้เขารู้ชื่ออยู่แล้วอ่ะเฟยครับเชิญ
เดียวกัน
ใครตอบได้วิ่งขึ้นมาแทนเขาเลยนะ พร้อมแล้วเริ่ม
อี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 
โอเคนะคะ
โอเคนะคะ
โอเคนะครับมา
ไป
อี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 
โสด
โสดโสดโสด
อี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 คิดจะไปถึง
อย่างน้อยต้องโดนทำร้าย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างน้อย
เออ
อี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  เฮ้ยเพลงชื่ออะไรอ่ะ
เจ้าชอบมาลี
เจ้าชอบมาลีมา
เก่งว่ะเก่งว่ะ
อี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 
เฮ้ยท่ามา
ทะเลสีดำ
เฮ้ยเล่นไปเลยสองคน
อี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 
อี
ในวันที่ปัญหาท้าโถมเข้ามาใส่ของคุณที่รักกัน
ขอบคุณที่รักกัน
ไม่รู้ชื่อเพลงอ่ะ
อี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 
ไม่มีใครรู้
เออ
อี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 
สิ่งสำคัญ
สิ่งสำคัญ
อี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  ซ่อนกินซ่อนกิน
ซ่อนกิน
อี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 
หมดเวลา เอาให้จบ เอาให้จบ เอาให้จบบัส
เก่งมากเลยอ่ะ
อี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 
เวลา
เก่งอ่ะ
อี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 
แล้วร้องมาเลยร้องมาเลย
อดทนอดทน
โอเค จบเกม
เก่งว่ะ
เกมนี้นะครับ พวกคุณได้ไปทั้งหมด 10 เพลงนะครับ คูณ 5 แล้วก็ 50 บวกกับอีก 40 ตอนนี้นำอยู่ 90 คะแนน แต่พวกคุณก็ชนะได้ต้องได้ 13 ข้อ 13 เพลงชนะ
ใครเล่นน่ะใครเล่นน่ะ13 ข้อใครเล่นน่ะ
คอนเสิร์ตแล้วมั้ง13 ข้อ
ในเวลาคุณต้องทำให้ได้ 13 เพลงในเวลา 1 ชั่วโมง
ไม่คืออันนี้ไม่ได้เลยอ่ะ
Google จะให้ใครเบิกเลิกจ๊ะ
พี่มีนค่ะ
พี่มีนมา สู้นะ
โอเค
พร้อม เริ่ม
อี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 
เจอมาสองแล้ว เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน
มา
อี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 
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
เอามา
นั่งสวยๆ
ไม่คือช่วยนะแต่ไม่อยากออก เมลอนเม
ลอนมา
อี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 
ฉันชื่อบุษบาบุษบา
บุษบามาเล่นมา
อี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 คำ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 
เฮ้ยสามข้ามแล้วอ่ะ
อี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 
อยากร้องดัง
อยากร้องดังมา
อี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 
คิซี่คิซี่คาปูชิโน่
ชื่อเพลงชื่อเพลง
ชื่อเพลงชื่อเพลง
ชื่อเพลงชื่ออะไร
อะไรอะ คาเฟอีน
มา
ไปร้องเพลง อี
อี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 
ไปต่อ
อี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 
ไปต่อ
อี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 
แพ้ใจแพ้ใจ
แพ้ใจแพ้ใจแพ้ใจ
อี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 
อันนี้ยากไปอันนี้นี่นี่
อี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 
จักรยานสีแดง
ไม่ใช่
มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
มอเตอร์ไซค์รับจ้างมาเร็วเร็ว
อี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 ว่าชีวิตของเธอเป็นของ
ไม่ไอ้ก้อนหินก้อนนั้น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 
ฝั่งเรามันยากจังวะ โอ้ยเพลงยากมาก
โทษนะคะ ที่พวกเขาร้องไปหนูได้คะแนนไหมคะ
ได้
ได้ไหมคะ
เขาพยายามจะช่วยแล้วมาแบบว่ากะว่าเอาให้เต็มเต็มไปเลยได้คะแนนหมดเลยนะฮะเราต้องการ13เพลงและทีมของ Google ได้ไปทั้งหมด9เพลง เพราะฉะนั้นแพ้ไป74ต่อ90นะครับ Google
9เพลงที่เกิดขึ้นมาจากเขา8เพลง
โอ้ยมันไม่ได้ช่วยเลยตรงนี้เลย
อ่ะตอนนี้ไม่มี2ทีมแล้วนะ Google ไม่ได้ไปต่อเข้าสู่รอบแจ็คพอตนะครับแต่พาขวัญไปเชิญทางนี้ ต่อจากนี้ไปคุณจะต้องเลือก1คนจากทีมตัวเองและอีก1คนจากทีมนี้2คนนี้ไปช่วยในรอบแจ็คพอตใบ้ชื่อที่ขึ้นมาข้างหลังที่เราไม่เห็นและเราตอบให้ได้ ทีมตัวเองเลือกใคร
ผมพูดไม่ได้เพราะทีมงานรายการนี้กลัวพวกผมหมด
แต่วันนี้พี่แบบอยากเล่นมากที่สุดงั้นหนูเลือกพี่มาร์ทค่ะ
พี่มาร์ท พี่มาร์ทมานี่ พี่มาร์ทเลือกคน
มันอยากเล่น
พี่มาร์ทเลือกคน พี่จะเลือกใคร
ผมว่าคนรอบรู้อ่ะ คือพี่แพทนะจริงเขารอบรู้นักปราชญ์
นักปราชญ์
บายมาร์ทก็พูดออกไปตรงๆว่าขี้ก็ได้
แต่ว่า เลือกใครครับพาขวัญครับ
ขออนุญาตครับเลือกพี่แพทค่ะ
เชิญพี่แพทครับ เอาล่ะสองคนนี้คือคนที่เขาเลือกเข้าไปในรอบแจ็คพอตของเรา 100,000 บาทจะเอาไปได้หรือไม่เดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
เย้ ทุกคนคือในที่สุดประขวัญก็ชนะแบบที่คาดหวังไว้เลยค่ะ และประขวัญก็ได้เข้าไปชิงรอบแจ็คพอตซึ่งในช่วงหน้านะคะประขวัญจะมาคว้าเงินแสนและก็ต้องคว้าให้ได้จริงๆ เพราะว่าขวัญมั่นใจในคนที่ขวัญเลือกมา เช่นพี่แพทและพี่มาร์คนะคะ เขาเคยทำแจ็คพอตแตกมาแล้วทั้งสองคนเลย เชื่อว่าครั้งนี้ก็อาจจะพาประขวัญแจ็คพอตแตกด้วยเหมือนกัน ฝากผู้ชมทางบ้านเป็นกำลังใจให้ประขวัญด้วยนะคะ ไปคว้าแจ็คพอตเงินแสนกัน เย้